มันมาแต่ตัวเดียวไม่มาหลายตัว เอ้ามาอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวดิ มาอีกตัวหนึ่ง ตุ้งเต็มจอ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้มาดูที่เกม Deadly นะคุณผู้ชม มาจากค่าย Plus นะคุณผู้ชม จะมาดูนะ แต่ค่ายไหนใจเด็ดใจดีใจ แจ๋วนะคุณผู้ชม มาเริ่มกันเลยดีกว่าคุณผู้ชม ทุนมา82,000 บาทนะคุณผู้ชมมา โอ้โห มาดูกันเลยนะ จะเป็นยังไง ซื้อรอบแรก 8,000 เลยนะคุณผู้ชม มาเรามาดูด้วยกันนะ เกมนี้ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะคุณผู้ชม ผมไม่เคยเล่นเกมไหน ผมก็จะบอกว่าไม่เคยเล่นนะคุณผู้ชม เราต้องมาช่วยลุ้นช่วยกันลุ้นกันตื่นเต้นความสนุกเร้าใจนี้นะคุณผู้ชม เพราะตั้งแต่ค่ายนี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะ ผมจะมาบูนะ ผมเคยเล่นแค่ค่าย PG กับค่ายแปซิฟิกนะ ที่เหลือไม่เคยเล่นนะ ผมจะมาเริ่มเปิดประสบการณ์ใหม่ล่าสุด ไปพร้อมๆกันเลยนะคุณผู้ชม มา <coughs> แต่ได้ประสบการณ์มาแล้วก็คือแตกแล้วไม่เลิก มีจริงนะ แล้วมันจะโดนกินจนหมดนะ รอบนี้ถ้าแตกแล้วผมจะเพ่นเลยนะ แตกมากแตกน้อย โอเค เปิดมาสวยอยู่ มันจะเป็นยังไงอีหยังวะเนี่ย โอ้โห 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 เหี้ยเกลือจัด เกลือไปครับปะเนี่ยลูกพี่ 1,900 โอ้โห เกลือไป ซื้อเท่าเดิมไปแหละ เย็ดลูก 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 มาอีกเอ๊ะ โอ้โห เกลือก็จะมา5แถว ก็คือถ้ามันไม่ได้จ่ายรอบแรกนี่ตายหาไปนะผมนะ 15 หมุนเอาเดี๋ยวรอบนี้ 15 หมุน มันจ่ายยังไงวะเนี่ย ไม่เห็นมันจ่ายสักตาเลย โอเค โอเค เปิดอีกหน้านึง จ่ายเต็มคาราเบล บิ๊กวินไป1ที เอ้า มันไม่ค้างเหรอวะ ไปแล้วไปรับ ไม่กลับมา เปิดมา เปิดมาอีก โอ้โห ดูแล้วเกมนี้น่าจะแตกยากนะคุณผู้ชม เท่าที่ดูแล้ว ดูวี่แววแล้ว เปิดมาอีกที โอ้โห แตกยากนะแบบเนี้ย โอ้โห มันต้องแบบสัญลักษณ์ต้องตรงกับข้างบนอะ แล้วมันไม่ได้ค้างต่อเนื่อง มันไม่ได้ล็อกอะ ประเด็นคือมันไม่ได้ล็อกอะคุณผู้ชม เมื่อมันมาแล้วมันก็ไปอะ แล้วประเด็นคือ มันลงยากมาก โอ้โห ผมว่ามันเป็นการอัตราแตกที่ยากนะคุณผู้ชม ยากอยู่พอสมควร เราก็ไม่ย่อท้อเราก็ยังสู้กันต่อไป มา โอเค3รอบ 3อันได้มา10รอบ โอ้โหขนาดครั้งที่แล้วได้ตั้งหลายรอบยังไม่รอดเลยนะคุณผู้ชม มันยากอยู่นะอัตราการจ่ายมันยาก ยากมากๆดูดิโคตรยากคุณผู้ชม ยังไงถึงจะแตกวะเนี่ย คิดไม่ออกเลยคุณผู้ชม กับเกมนี้ ผมว่าผมควรไปต่อหรือพอแค่นี้ดูเดี๋ยวคืนก็คืนน้อย ไม่เหมือนกับเกมนั้นเลยคุณผู้ชม เหมือนน้องเงินมาโยนทิ้งไปเลยคุณผู้ชม เกมเนี่ย เอาดิ5ช่องเอาดิ big win เลยมาถึง mega win เลยครับมาถึงได้ฟรีๆก่อนเลย 8,700 มันรู้ว่าเดี๋ยวข้างในไม่จ่ายกูให้แม่งก่อนเลย20หมุนเอาดิถ้าแม่งไม่ได้เลยก็ตามสบายเลย20หมุนนะ อันนี้20หมุน เต็ม max แล้ว คือเราได้ครบ4ช่อง เต็ม max แล้วถ้าไม่แตกก็เรื่องของมึงเหอะ ไม่แตกมีเพ่นแน่นอน โอ้โห มาดิ โอ้โหอีกหน้าหนึ่งไม่มามือปืน2โลกประจันอะ มือปืนโลกประจัน มันมาแต่ตัวเดียวไม่มาหลายตัวเอ้ามาอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวดิมาอีกตัวหนึ่ง ตุ้งเต็มจอ แม่งกำลังจะมาอย่างนี้ได้แค่ big win เองเหรอวะ mega win ได้แค่ mega win เองเหรอวะsuper win ได้แค่นี้เหรอวะต้องมากกว่านี้ดิวะ ไปต่อดิวะโอ้39,000ไอ้สัส ให้มันรู้ซะบ้าง ให้มันรู้ซะบ้างเป็นไง แตกยากมากพอบทจะมาก็มาแต่ถ้าบทจะมาแบบเมื่อกี้มันต้องได้ของแพงเท่าช่อง2ถ้าเมื่อกี้ของแพงช่อง2แล้วรู้เรื่องแน่ มันยังไม่สุดพอ โอ้โหจะมาก็มานะ ถ้ามันมาครบ4ช่องจะเป็นยังไงวะเนี่ย แบบว่าวายเต็ม4ช่องอะ เอาดิจ่ายให้มากกว่านี้หน่อยจ่ายมากกว่านี้หน่อย เอาดิขออีกทีดิขออีกช็อตหนึ่งดิ20หมุนกูมาแค่ช็อตเดียว โอ้เรียบร้อย โอเค 50,000 42,000 โอเคนะคุณผู้ชม แค่นี้ก็พอนะคุณผู้ชม ไม่กล้าไปต่อนะได้กำไรน้อยดีกว่าไม่ได้กำไรเลยนะคุณผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ